มันไม่ได้คล่องไงเวลาอะไรอะไรมัน
เอา
เดี๋ยว
ครับนะครับ ไปครับ ไปหาปลากับข้าวด้วยกันนะครับ วันนี้เราอยู่กับทีมงานใครครับ ทีมงานอะไรเอ่ย ทีมงานมา เดี๋ยวไปสนุกด้วยกันครับ หาแน่นอนคืนนี้นะครับ คืนนี้หาแน่นอน ไป เอาอะไร อะไรนะ อ๋อชูรสทีมโอเคครับ <laughs> ไปครับไปสนุกด้วยกัน นี่ครับทีมงานชมหน้าทีมงาน เอามาหันหน้ามานี่คนกรุงเทพอ่ะ
ครับผม
เอ
โอ้กรุงเทพนะโอ้ยกรุงเทพ100%เลยเนี่ย
อ <laughs> อีหลีบ่
ใครที่โกหกเมียว่ามาออกค่ายนี่จะซวยใครออกไปมาออกค่ายไม่ได้มาตกปลาเลยจะซวยเพราะถ่ายไว้เรียบร้อยแล้ว
โอ้แน่นอนนะ
เอา คนกรุงเทพคือว่าอีหลีวะ เอาคนกรุงเทพคนกรุงเทพคนกรุงเทพอีหลีนะไปสนุกด้วยกันครับ ครับช่วงนี้เราก็จะเข้าหมายกันนะครับบรรยากาศ ยามเย็นๆนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ นั่นแหละครับตอนนี้เรามาถึงที่ถึงหมายแล้วเนาะ ไม่ต้องเอาลงแล้วนะครับ
ไม่ลงตาย
ตายไหมบีปอดไปเลยพี่มนตรีได้ไงบีปอดไปเลย บีปอดไปเลย
ครับโอเค ครับ ตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วนะครับเข้าหมายไปที่เรียบร้อยนะครับ ตกเด็กกันอีกแล้วครับหมายปราสาทนะครับหมายซากเรือมาลุ้นกันนะครับ โดนอีกแล้วครับ
สากป๊อก
มาอีกแล้ว หมู
วางอันดับตา
แหพลาดตัวแรกพลาดนะแล้วหลังนี่พัว
บีบเลยดีกว่ามั้งเนาะไม่ขังมันนะเนาะ
ไม่ต้องขังแล้วครับ
ตีหัวบีบเลย
ปล่อยเลยปล่อยตายเลย ครับไม่ต้องขังแล้ว
โอ้
ไม่ต้องขังอันนั้นผมขังไว้กะไว้ทำเหยื่อเฉยครับโยนไปเลย
เอาแล้วปลาบึกผมเหลือขึ้นมาป่ะนะ
ฮะสะบัดหลุดไปแล้วมั้ง
ปัดหลุดนะ
โอเคครับลุ้นกันต่อครับ ยาวๆยาวๆทางโน้นขาดแล้วครับหัวเรือขาดไปแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยว โดนขึ้นมาแล้วครับนี่ดื้อนะไหนวะผ้า อยู่นี่
ได้อยู่นะสายระวังตะขอข้อมือนะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไรครับ
ผมว่ามันกินไอปลาเมื่อกี้แบบพี่แต่ต้องไซส์ระดับหนึ่งอะบีบปอด
ไม่ใช่ปลา
โอเคเอาย่อนเบ็ดย่อนเบ็ดย่อนเบ็ด
ใช้ปลาบีบปอดแม่ง
ย่อนเบ็ด
เปิดหน้าลอกเปิดหน้าลอก
ได้ฮะ
ให้เขา เปิดหน้าลอกไม่ใช่เปิดเบรก
อ๋อ
เปิดตอน
เปิดหน้าลอกก็คือตัวนู้นครับ
ปล่อยอะ ตอนนู้น
โอเค
โอเคครับ
ไป
ขอบคุณครับสาย
ไปเลยครับ
เพราะปลาหมึกเนี่ยมันไม่กินเลยนะเมื่อกี้แม่งกินแต่ไอปลาเล็ก
เอาให้มันมีตัวเลือกหลายๆอย่างเลย ว่าไงครับ
เอาปลาทั้งปลา
ไข่จะแตกกับเขาไหม
แต่ปลาต้องนี่แบบพี่กรณ์
ฮะ
ผมว่า
แทงได้ไหมรูอ่ะ
ปลาต้องตัวใหญ่หน่อย
เขาเนี่ยจะได้ตัวใหญ่ที่สุดของวันนี้
ฮะ เหรออ๋อช้าๆได้ปลางามเหรอ
ใช่ช้าๆได้พาเรียบงาม
ได้
<laughs>
พาจริง
เอาเป็นกำลังใจครับอ๋อสู้ๆนะครับ มาแล้วครับตามกันมาติดๆครับ
โอ้ย
มีคนตีได้เยอะสุดแล้วในสระ
นำล่อไปแล้ว พลาดน้อยนะ พลาดน้อยพลาดน้อยเพิ่งจะพลาดเมื่อกี้แหละ ใช่ปะ
ใช่
<laughs> อ๋ออะไร
ไปสองตัวแล้ว
บิดผิดท่า
อ๋อตะกิ้ว <laughs> อ๋อเน้นมากไม่ได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวตอน ไอ้นี่ออกเดี๋ยวไอ้นี่ เกิดเลยเอาไปทางไหน เอา ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วตามมาติดๆครับ บล็อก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 อีกแล้ว
ระวังนะครับสาย
เอาลงข้างล่างก่อน
โอเคอ่ะ
เอาลงตรงนี้ก่อน
หนึ่งนะผมปล่อยเบรกก่อน
ครับครับครับ
ระวังนะสาย
ครับครับ
ปล่อยเบรกละ
ย้อนไว้ก่อนจับไว้ก่อน
โอเคได้ปล่อยละ
โอเค
ระวังนะ
โทษทีนะครับท่านผู้ชมทางบ้านครับมือไม้สั่น โอ้เงี่ยงดีจริงๆ ไป เราเลี้ยงในห้องนะครับ นี่ พอถึงพรุ่งนี้เช้าก็ ตัวอ้วนพอดีครับ <laughs> กินกันเอง เหลือตัวใหญ่ นะครับ ห้องหมดแล้วนะครับ แถพันกันเอาเบี่ยงขึ้นมาก่อนเบี่ยงขึ้นมาก่อนเบี่ยงขึ้นมาก่อนโอเคเอาปลาเข้ามาก่อนเอาปลาเข้ามาก่อน
โอเค โอ้ยมันติดนี่
โอ้
ย่อนย่อนครับย่อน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 
รอ อันหนึ่งนะโอเค
โอเคครับ
ปล่อยสายละ
ปล่อยก่อนปล่อยก่อนดูก่อน เดี๋ยวนะ โอ้ย
ไอปลามันกินดีนะ
กินของพี่กรณ์นะเนี่ย
คือใช้
มันกิน
ไม่ใช่กินของติ๊กนะเนี่ย
เดี๋ยวลองดูก่อนลองดูดีๆก่อนนะ
มันกินเหยื่อปลา
กินของพี่กรณ์
กินของผมสามตา
มันมา
เดี๋ยว
เยอะเลยสากก๊อก
ขาด ขาดขาดปะ
ค่ะลองดูก่อนพี่กรณ์ลองขึ้นมาก่อนของพี่มันไปแล้วมั้ง
ไม่ขาดนะ มันตอดเมื่อกี้นี่
พักขาไว้ ไม่สักป๊อกสักป๊อกสากเนื้อมันนี่เนื้อมันนี่
ใช่
ลงถังอีกแล้วครับ
ลาก
ลาก
ลากอ๋อโอเค
ลาก
รู้แล้วอะไรปาก
กล้วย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 
ลงถังอีกแล้วนะครับ
สาย
สากกินสดไหมล่ะ
ตะกั่วใช้ได้ปลาไซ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 
คันมันเล็กคันมันเล็ก เฮ้ยคันมันไอ้นี่
คันอ่อน
คันมันนอน
โอ
ผมว่าคันอ่อนเนี่ย
้ ใช้ผ้าจับดีกว่าไหม
ใช่
ฮะ ใช้ผ้าจับ
พี่หนึ่งหยอดใหม่ดิ เขาขึ้นมาแล้วหยอดใหม่
แจ๋ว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 เขาได้กันหมดแล้วทางนี้ไข่ยังไม่แตกเลย
เขาขึ้นมาแล้วหยอดใหม่คันอ่อนไม่เกี่ยวหรอก นั่นไง
ครับใช้ผ้าจับ
สีหนึ่งนะพี่หนึ่งต้องกอให้มันถึงสีนี้
นี่ โอ้ยนอไฟนอไฟไม่เป็นใจนอ
เนี่ยอันนี้สวยเหลืองแล้วอันนี้ปล่อยลงใช่ไหม
ขอครีม
ครีม เดี๋ยวเรา
ใส่กัน
ขังอันนี้ดีกว่าครับขังลงห้องเลย
ไหนห้องนี้
นี่ไงครับเหมือนเดิมมาแหละ
ห้องนี้นะ
ครับขังสดไว้เหมือนเดิม
โอ้ยเหมือนจะรู้
<laughs> หลุดพอดี ลงไปแล้ว
ลงไปแล้ว
<laughs> โอ้เหมือนจะรู้ ไวเกินกล้องเห็นเปล่าไม่รู้
ไม่ทันกล้อง
ไม่ทัน
ไซส์กำลัง ทอดเลยไซส์นี้
ไอปลาบิ๊กซีครับ ไซบิ๊กซีไซโลตัสอะ โล150-160มั้ง
สวยอะบรรยากาศ
เป็นปลาเหลืองไงเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาปลาดองก่อน โอ้โห นักเติบนักเติบ
เปิดตรงไหนวะตรงนี้เหรอ
ไอ้คนกรุงเทพทำไมพูดแบบนี้วะ
นี่ไง จะเอาใส่ถังละ
โยนใส่ถังเลย
ได้อยู่ได้อยู่ ตัวครับ อุ้ยอุ้ย อ๋อยังอยู่ยังอยู่
ตัวนี้อันนี้ลอยสายได้ป่ะ
ได้ครับ
ได้อยู่นะโอเค
ครับ
จะได้เก็บไว้ลอยสาย
มาเดี๋ยวผมเอามาลอยเลยดีกว่า
นี่ครับ
ขอบคุณครับโอ้ยโย เดี๋ยวทำเหยื่อลอยสาย โอ้ยเก่าคู่เก่าคู่ เอา เรียบร้อย ได้ไหมครับ มันกลืนปะ
ตอนนี้น่าจะเกิน
ได้อยู่ เบ็ดโผล่อยู่
กินลูกป่าเนี่ย
เก๋า กินลูกปลา
ออก
สามตัวเนาะ เอาก็ไอ้หย่อนหน้าลอกหน่อยครับหย่อนอันนี้หน่อย
โอเคงานนั้นรอบนะพอดีมันติดไอ้เม็ดนั่นนะเม็ดนั่นมันติดไอ้เม็ดแมง
เอาลงมาข้างในก่อน
เสา
ไอ้เหลืองป่ะ
ดูครับเร็วมากเลย
ฮะ
นี่
<laughs> นี่ไง ยังไม่เข้า
เก๋าเหรอ
เนื้อยังอยู่ นั่นน่ะ นั่นตั้งหลายตัวนั่นน่ะ <laughs> ไปดันนะนี่ เปียกหมด ตกปลาทั้งวันไม่เปียกมาเปียกตอนตักนี่เนาะ
ไหนเนี่ย โคตรเร็วเลยเนี่ย เนี่ยโอ้โหโคตรไวเลย
ผลงานแล้วครับ มีถังเย็นแล้วก็ นะครับอนุตักในถังเป็น ครับ <laughs> จะมาจับพอดีนะมือสุดแขนพอดีเนาะ โอ้ยไล่จับไม่เหมือนเท่าเดิมนะ
บอกเลยแม่ไปทุกเสาเลย
อ้าว ฮะ
ครับมา คาราบาวแดงปัด
เอาอะไรลูกเอาน้ำอะไร มันเหลือแต่นี่ กินเหรอ
ผมขอแค่2ตัวแค่นั้น
โอ้ย
ไหนฮะ
โยนมันดูมุม
เอาประมง
ครับปลารวมๆกันครับ
เพราะว่ากิจกรรมมันต้องมีแอลกอฮอล์หนีนะ
นี่
ได้เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะได้ไปหากับพี่
ปลารวมครับ
ใช่ไหมโอเคได้
พอได้สนุกสนานกันครับ ทั้งปลาสากปลาทรายปลาเหลือง
ระวังเดี๋ยว
นะครับ
ประสบความสำเร็จ
สวยงามครับทีมงานครับมีการหยอกล้อกันก่อนกลับบ้านครับกล้องตัวนี้ถ่าย
แล้วก็เดี๋ยวถ่ายกล้องใช่แล้วถ่ายกล้องพวกผมด้วยอ่ะพี่กรณ์เข้ามาพี่
ทีมเลยนะ
ชูชันทีม
ชูชันทีมโอ้โห ชื่อโคตรน่ากลัวเลยว่ะ ชื่อโคตรน่ากลัวเลยชูชันทีม
นี่ครับทีมงาน เป็นไงครับสนุกไหมทริปนี้เจอกันทริปแรกเนาะ
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ
ครับสุดยอดครับ
มาช่วงนี้มันจะเป็นฤดูที่มันปลายฤดูแล้วเนาะ
ปวดข้อ แต่เกินความคาดหมายนะเกินความคาดหมายเกินความคาดหมายอยู่ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
ถ้าเป็นต้นฤดู เรือเล็กเราก็อย่างนี้นะครับปลากับข้าวเนาะปลารวมๆโอเคครับ
พี่ถ่ายรูปไว้หมดแล้วใช่ไหมถ่ายรูปไว้หมดแล้วแต่เดี๋ยวจะให้สายถ่าย
ครับ
กลุ่ม
จะเอาไปทำอะไรกินครับ อ๋อทอดก็ต้องถอด
ทอด
ก็ทำเหมือนปลาดินทอดนะครับ
ขอดเจ็ดเนาะ
ใช่
ถอดเจ็ดแล้วบัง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 เนาะ
ใช่
ไฟแดงนะ
ใส่แดงครับใส่แดง
ใช่ครับใช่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 
ส่วนใหญ่ถ้า
อ๋อจุดขมิ้น
เขา ขมิ้น
ขมิ้น
ขมิ้นแล้วก็น้ำปลานิดนึง
ครับผมโอเคครับอ่ะงั้นแยกของเรามากันเองนะเอาละของผมขอปลาสากสักตัวแล้วกันครับ
เอาเลยครับ เอาแบบไหนเลือกแบบไหนเอ่ย เดี๋ยวเราจะแบ่งปลากลับบ้านถือกันว่าทริปนี้สนุกสนานเจอกันใหม่ทริปหน้าครับบ๊ายบา ย
คนบ้านเฮา
คนกรุงเทพ
คนบ้าน
เอาสองตัวแค่นั้นเหรอ
คนกรุงเทพมาพอกันเนาะ
ตัวแค่นั้น
นี่ไง
แล้วผมขอ GP ของผมแล้วก็ผมขอปลาเก๋ากระเป๋าปลาเก๋าผมตัวหนึ่ง
เอาเลยครับ
เอา
แค่นี้ของผมขอแค่นี้
แบ่งเลย
พอแล้ว
เอา
แบ่งสามอ่ะ
เอา
เป็นทำ
เอายังไง
แบ่งสาม
แบ่งยังไง หัวหน้าแบ่ง
หัวหน้าแบ่งทำเหมือนต้มไก่บ้าน
ครับหัวหน้าแบ่งเลย
แต่ว่าเป็น
ผมไม่รู้ไง ส่วนมากเขาจะแบ่งกันเองไงหัวหน้าแบ่งเลย
ไม่น่าทอดนอกจากว่าชุบแป้งทอด
อย่าลืมนะครับปลาสากอ่ะหั่นเป็นแว่นเป็นแว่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 นได้สักแดดหนึ่งนะเดี๋ยวก็ตากตอนเช้าใช่ไหมตอนเย็นทอดโอ้โห
โอเค
โอ้ยผมไม่ชอบ
เฮ็ดจังเนี่ยอัน
แต่เนี่ย
ไอ้นี่
ครับมันจะแบบ
จังเนี่ยเดียว
มันจะแบบเนื้อมันจะแบบนี้เลยหมักให้ดีๆแล้วก็ตากแดดช่วงเช้าช่วงเย็นเราทอดเลยครับ
ครับ
โอ้
โอ้เฮ็ดจังอัน ไอเนื้อเดียวบ้านเฮา
ครับครับครับ ครับครับ เออ คนกรุงเทพจังบอกจังสี่แม่ อีหลีคัก
มีสองอย่างตอนนี้มีตอนนี้